รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับทีนี้มาดูในลักษณะของ เส้นสมองที่ไม่สมบูรณ์นะครับ ความไม่สมบูรณ์ของเส้นสมองเนี่ย มันก็จะนำมาซึ่งการตัดสินใจที่ผิดพลาดของเจ้าตัวด้วยนั่นแหละนะครับ ในส่วนหนึ่งอย่างมือตัวอย่างเนี่ยนะครับ เส้นสมองไม่สมบูรณ์ไม่ไม่เหมือนกันนะทั้งมือซ้ายมือขวา ในมือข้างซ้ายเนี่ยนะครับตัวเส้นสมองจะค่อนข้างจะยกสูง ปลายมันก็แหลมคมอยู่นั่นแหละนะเพียงแต่ว่ามันอารมณ์ความมั่นใจตัวเองสูง ตัวนี้พอมาดูมือข้างขวาเนี่ย เส้นมันกลับสั้นนะทีนี้สั้นเนี่ยคือการตัดสินใจที่ผิดพลาด ผิดได้เร็วนะครับ เนี่ยมันขาดมันขาดมาซ้อนเนี่ย มือนี้นะบอกตรงว่า ครั้งแรกที่มองเห็นตัวเส้นสมองนี่แหละ มันมีความรู้สึกแวบเข้ามาเลยว่า เคยติดยาหรือเปล่าวะมือนี้นะ ก็เลยถามว่ามือนี้เขาเคยเขาเคยผิดพลาดเขาเคยมีชีวิตไปติดยาติดอะไรมาไหมก็เลยตัดสินใจถามกลับไปเลย เพราะในความรู้สึกมันแวบเข้ามาอย่างนั้น ก็เลยแฟนเขาเลยบอกว่าเคยไปเล่นยาอยู่และเคยถูกจับ นะ เพราะมันเห็นว่ามันจะเกิดความผิดพลาดบางอย่างในการตัดสินใจในตัวของที่เส้นสมองเนี่ย เพราะว่ามันมันไม่เหมือนกัน มือขวาเนี่ยมันจะเชื่อเพื่อน ได้ง่ายได้เร็ว นะครับ พอมันสั้นมันตัดสินใจผิดพลาดนั่นแหละ นี่ก็คือลักษณะของตัวเส้นที่ไม่สมบูรณ์ย่อมจะนำมาซึ่งการตัดสินใจที่ผิด ด้วยเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าแค่ดูตัวเส้นสมองนะเวลาอันนั้นจริงๆนะ ที่ผมแบบเข้ามาผมก็เห็นตัวนี้ด้วยนะตัวเส้นชีวิตที่มัน ค่อนข้างจะมาอยู่ ใต้ อาณาเขตของ อยู่ระหว่างเนินเสากับเมืองที่ในตัวของเส้น ของเส้นชีวิตที่โค้งลงมานะ มันคือความมั่นใจตัวเองมันดื้อ นะมีความมั่นใจตัวเองสูง อมทุกข์ในลักษณะแบบนี้ ก็เลยบวกกับเส้นสมองแล้วมันก็จะนำมาซึ่งความผิดพลาดในการตัดสินใจของตัวเองนั่นแหละนะครับ นี่ก็อีกมือหนึ่งที่มีตัวลักษณะของ เส้นสมองนะครับเส้นสมองที่ ไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่าต้นเส้นเนี่ยมันจะเล็กนะครับในฝั่งนี้นะเนี่ยจะขีดตามรอยมาให้ดูนะเนี่ย มันเล็กแล้วก็มาหนาในฝั่งนี้ แล้วก็จะปลายแหลมลงในส่วนนี้อยู่ มือข้างขวา ก็เหมือนกันมันเป็นลายมือขาดก็จริง แต่มันจะมีเส้นเนี่ยมันจะเป็นเส้นสมองอีกทีหนึ่ง มันเล็กไงต้นเส้นมันไม่แข็งแรง ในลักษณะความคิดการตัดสินใจก็จะผิดพลาดเนี่ยมันก็ตวัดมาอย่างนี้ นะครับเนี่ยก็มีเส้นสมองอีกเหมือนกันเนี่ย วิ่งมาชนมันเครียดนะลักษณะแบบนี้ แต่คนที่มีปลายเส้นสมองแล้วมันมาหยุดอยู่ใต้อาณาเขตของเนินอาทิตย์นี่นะ มันจะเก่งในเรื่องของ จะจะคิดในเรื่องของการทำธุรกิจมาก่อนเสมอ นะครับ อย่างมือนี้ก็เหมือนกันเนี่ย ไม่สนใจหรอกไอ้งานที่มันมีตำแหน่งคนที่มีเส้นสมองลักษณะแบบ ที่ว่ามาหยุดอยู่ใต้อาณาเขตของเนินอาทิตย์เนี่ยนะครับเนี่ยคืออาณาเขตของอาทิตย์เนี่ย หรือไปติดเข้ากับที่เส้นพุธก็แล้วแต่เนี่ย จะคิดในเรื่องของการทำธุรกิจจะทำยังไงให้ตัวเองได้เร็ว ได้รวยเร็วนะเนี่ยนะครับมาลักษณะแบบนี้แล้วมีเส้นตัวหนึ่ง มาโค้งมาเชิดขึ้นลักษณะแบบนี้ เชิดขึ้นเนินอาทิตย์ ก็คืออยากร่ำอยากรวยอยากมีธุรกิจ อยากรวยเร็วๆนะ ถ้าไปในแนวนี้แหละ เนินอังคารสูงเนี่ยมันก็คือกล้าที่จะตัดสินใจชอบทำอะไรที่ว่ามันไม่ต้องรอคอยอะไรนานๆหาเงินได้เร็วๆบางคนก็เล่นหุ้น บางคนก็ค้าขาย คือบอกได้เลยว่าต่อให้คุณทำงานมีงานประจำก็แล้วแต่ถ้ามีเส้นสมองที่มัน เชิดขึ้นมาลักษณะแบบนี้ ไม่มีงานหนึ่งงานเดียว งานประจำก็จะมีธุรกิจอื่น แทรกธุรกิจอื่นซ้อนเข้ามาอีกทีหนึ่ง นะครับทิศทางมันไปแบบไหนมันก็จะบอกแนวลักษณะของแนวความคิด ของเจ้าของมืออยู่เหมือนกัน ถ้ายิ่งอยู่ในอาณาเขตของเนินอาทิตย์ครับร้อยทั้งร้อยเลยละ ไม่มี จะต้องมีคำว่าหาธุรกิจอื่นมาทำมาเสริมให้มันได้รวยเร็วๆนั่นเองนะครับ ตัวเส้นสมองที่ดีนี่นะครับจะมีลักษณะของปลายคมแหลมคมๆเนี่ยอย่างมือตัวอย่างนี่ก็ถือว่าเป็นเส้นสมองของคนที่ เป็นเส้นสมองของคนที่มีหัวดี มีปัญญามีไอเดียดีๆมีอะไรความคิดที่สร้างสรรค์ดีมากนะครับปลายเส้นสมองที่มันแหลมคม และส่วนหนึ่งถ้าใครก็แล้วแต่ถ้ามีลักษณะของมุมหักมุมลงลักษณะแบบอย่างนี้นะครับ ของของตัวเส้นสมองนะหักมุมลงสักนิดนึงนะไม่ได้หักมากนะ จะมีความเก่ง มีความเก่งมีพรสวรรค์บางอย่างอยู่ในตัว คิดออกแบบจินตนาการคิดค้นอะไรใหม่ๆ ก็จะเป็นนะครับ แต่ต้นเส้นของตัวนี้อาจจะดูเล็กไปหน่อยนะข้อเสียนะ ก็เลยจะมีลักษณะของความอดทนรออะไรที่ มันมีขีดจำกัดนั่นแหละ แล้วมันอยู่ในตำแหน่งของเนินอาทิตย์ด้วยแล้วก็เนินพุธหน่อยๆเนี่ย มันอยู่ในตำแหน่งเก่งนะตรงปลายเนี่ยนะอยู่ในตำแหน่งเก่งเลย ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสมองที่มีคุณภาพดีอยู่นะครับเนี่ยพอปลายแหลมไม่มีเกาะไม่มีอะไรมาติดเลยนะ เรียบคมชัดเจนปลายแหลมคมลงอยู่ในตำแหน่งระหว่างเนินจันทร์กับเนินอังคารสูง นะครับระหว่างเนินจันทร์กับเนินอังคารนี่ อันนี้ดีเยี่ยมนะครับเส้นสมองแบบนี้ ทีนี้อยากให้มาดูในตัวของเส้นสมองอีกแบบหนึ่งนะครับ เส้นสมองตัวนี้จะยกต่ำลงมาต่ำสักหน่อยหนึ่งอย่างภาพที่ ให้ดูนี่นะครับ นี่ก็เป็นแนวของเส้นชีวิต ปกติแล้วเส้นสมองคนเราเนี่ยมันจะอยู่ข้างบนในฝั่งนี้ใช่ไหม แต่ตัวนี้จะมางอกอยู่ตรงนี้นะลงมาต่ำๆนะ ต่ำๆอย่างนี้เรียกว่าเส้นสมองมีลักษณะของความเฉื่อยชาอยู่สักหน่อยหนึ่ง ไม่ค่อยจะกระตือรือร้นเท่าไหร่นะใครที่มีเส้นสมองลักษณะแบบนี้ เพราะข้อดีก็มีเหมือนกันข้อดีคือทำอะไรที่ว่า คิดละเอียดรอบคอบค่อยเป็นค่อยไป แต่ข้อเสียก็คือ มันเฉื่อยชามัน มันไม่กระตือรือร้นนะนะลักษณะแบบนี้ มีงานทำก็ทำไปพอไม่มีก็ทำอะไรแล้วก็นอนสบายดูหนังเล่นโทรศัพท์ไปอย่างนี้นะ เนี่ยก็คือคนที่มีเส้นสมองแบบนี้นะ จะเสียหน่อยมันจะขาดความเป็นผู้นำนะครับ เพราะผู้นำที่ดีมันต้องกระตือรือร้นต้องหาทำนั่นทำนี่เพื่อจะมาเลี้ยงครอบครัว อ่ามีลักษณะกล้าที่จะตัดสินใจแต่ไอ้ลักษณะแบบนี้เนี่ย พี่ยังไงก็ได้ นะ ไม่ได้สนใจอะไรมากสักเท่าไหร่นะครับ มันเลยมีทั้งข้อดีข้อเสีย เพราะมันยกต่ำลงมาเกินไปนะครับ แต่มือข้างซ้ายกับดีกว่ามือข้างขวาเมื่อกี้เนี่ยนะคนเดียวกันเห็นไหมอยู่ในตำแหน่งปกติ แต่มือข้างขวามันดันลงมาต่ำเนี่ยในในลักษณะก็คิดอย่างหนึ่งแต่ว่าทำก็ทำอีกลักษณะแบบหนึ่ง ในบ้านอีกแบบหนึ่งกับเพื่อนกับสังคมก็จะอีกแบบหนึ่งนะใครที่มีเส้นสมองในลักษณะที่ว่า มันไม่เหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นเส้นสมองที่ขาดคุณภาพอีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะทำไมจึงว่าขาดคุณภาพ มันชำรุดนะมันชำรุดในตัวเส้นมันชำรุด มันไม่คมนะครับมันไม่คมมันเป็นชำรุดแผ่วๆแล้วก็หายไปเลยนะแล้วก็ยังมีเกาะ เกาะลักษณะแบบนี้ไม่ดี เสียซะส่วนมากนะครับเกาะลักษณะแบบนี้ นะก็คือเนี่ยคือในรูปแบบของเส้นสมอง ดูต้นดูกลางดูปลาย ทิศทางที่มันโค้งที่มันไปนะครับ แล้วเราก็จะได้คำตอบในลักษณะของบุคลิกความคิดการตัดสินใจของเจ้าตัว ของแต่ละคนนะครับ พอประมาณนี้นะครับ